Volvo ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ครั้งหนึ่งเป็นสโลแกนที่คลาสสิก แต่วันนี้ทุกชีวิตไม่ปลอดภัยจะทำงานต่อไป เพราะเขาจะปลดพนักงานถึง สามพัน คน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตกงานทั่วโลก นี่คือการปลดงานครั้งใหญ่ของ Volvo และนักวิเคราะห์พูดละ Volvo เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่รับความเจ็บปวดสาหัสมากที่สุดจากสงครามภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เรื่องนี้ครับประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของ Volvo Car นะครับมีชื่อว่านายฮาคานซามูเอลสันเนี่ยนะฮะเป็น ซี อี โอ เลยนะฮะเขาก็พูดถึงเรื่องของแผนในการที่ต้องตัดลดควบคุมค่าใช้จ่ายของ Volvo ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยเขาเคยประกาศแผนนี้ไปแล้ว แผนในการตัดลดค่าใช้จ่ายของ Volvo เนี่ยเขาตั้งใจว่าจะต้องได้ประหยัดเงินถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านโครนาสวีเดน โครนาสวีเดนนี้เป็นชื่อสกุลเงินของประเทศสวีเดนนะครับนั้น ถ้าในแง่ดอลลาร์สหรัฐคือเขาต้องการจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะก็ต้องประหยัดให้ได้ถึง หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท หกหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทนะครับตามอันนี้คือแผนรวมและตัวเลขรวมที่ประกาศไปเมษายน แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศว่ารายละเอียดจะทำอะไร แต่เมื่อคืนประกาศแล้วนั้นหนึ่งในแผนที่จะต้องประหยัดเงินให้ได้ถึง หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท คือปลดพนักงานนะครับ Volvo ก็ตั้งใจประกาศเมื่อคืนเลยครับ ว่านี่คือการปลดพนักงานครั้งใหญ่ของ Volvo สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตกงาน และเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดคำนวณออกมาก็คือจะเป็นจำนวนคนถึง สามพัน คนทั่วโลก ไม่ใช่แค่เฉพาะที่สวีเดนนะครับ และถามว่าสายงานไหนกลุ่มไหนโดนเข้าเป้างานนี้ ซี อี โอ บอกเลยครับว่าจะเป็นพนักงานประจำที่ทำงานอยู่ในสำนักงานหรือออฟฟิศ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าพวก white collar worker พวกใส่สูทผูกไทหรือไม่ใส่สูทก็ได้หรือไม่ผูกไทก็ได้ แต่ว่าใส่อาจจะเป็นทีเชิ้ตหรืออาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็นั่งทำงานอย่างเงี้ย พูดง่ายครับพนักงานในสำนักงานงานนี้ตกงานครั้งใหญ่ของ Volvo เลยนะครับสำหรับแผนในการปลดพนักงานดังกล่าวเนี่ย Volvo เขาพูดต่อไปนะว่าทุกวันนี้ถ้าจะพูดถึงการจ้างงานของ Volvo เนี่ยทั้งพนักงานที่อยู่ในรายการผลิตพนักงานในสำนักงานพนักงานที่เป็นของ Volvo จริงๆที่อยู่ตามศูนย์บริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ พนักงานที่ทำงานในออฟฟิศของ Volvo เนี่ยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนพนักงานทั้งหมดถือว่าสูงทีเดียวนะครับทีนี้ด้วยความที่จำเป็นต้องประหยัดค่าใช้จ่ายขนาดนี้ก็เนื่องจากว่าต้นทุนก็สูงมากเลย ในขณะเดียวกันการแข่งขันในตลาดรถยนต์พลังงานใหม่ที่เรียกว่ารถ อี วี ตอนนี้ตลาดซบเซาเป็นอย่างมากและอาจจะถึงจุดที่เลยจุดสูงสุดไปแล้วสำหรับทั่วโลกก็ได้นะครับหรืออาจจะจุดต่ำสุดยังมาไม่ถึงก็ได้สำหรับตลาดภาวะของรถ อี วี ที่ตกต่ำขนาดนี้ซึ่ง Volvo ก่อนหน้านี้ก็หมายมั่นปั้นมือเป็นแบรนด์อันดับต้นๆเลยนะฮะเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับคนจีนก็ถือหุ้นใน Volvo ไปแล้วนะเป็นแบรนด์สวีเดนแต่เจ้าของเป็นจีนนี่เป็นต้นนะครับเอองั้นถามท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่า รถคันใหม่ต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้อรถ เครื่องยนต์อะไรให้สามตัวเลือกนะหนึ่งรถน้ำมันสองรถ อี วี สามรถไฮบริดส่งมาเลยนะครับรถยนต์คันใหม่ต่อไปของท่านผู้ชมเนี่ยถ้าจะซื้อเลยนะฮะจะซื้อเครื่องยนต์ประเภทไหนจะซื้อรถน้ำมันหรือเปล่า จะซื้อรถ อี วี หรือเปล่า หรือจะซื้อรถไฮบริดหรือเปล่า เลือกได้ข้อเดียวนะครับ แล้วส่งมาเลยนะฮะทีนี้แผนการตัดลดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เขาก็ถามต่อนะว่าตกลงจริง สามพัน คนทั่วโลกอ่ะแล้วส่วนใหญ่ละที่ไหนนะครับเพราะบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนี่นะฮะจะถูกตกงานหรือว่าต้องถูก เตะฝุ่นกันเนี่ยนะครับจะอยู่ในเมืองโกเทนเบิร์กของสวีเดน อันนี้คือ ซี เอฟ โอ ของ Volvo เป็นคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับพนักงานประจำที่ถูกปลดออกในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่บีบรัดอย่างมากๆ แล้วก็เจ็บปวดอย่างมากๆเลยนะฮะด้วยว่าตลาดรถยนต์ อี วี ก็ไม่ไปต่อซบเซาอย่างนี้ต้นทุนในการแข่งขันก็สู้กับทางจีนไม่ได้ และในขณะเดียวกันบริษัทวิเคราะห์ต่างๆ ก็เมินนะครับว่า Volvo จะได้รับความเจ็บปวดมากที่สุดจากสงครามภาษีครับเพราะเนื่องจากว่ารถยนต์ที่ผลิต Volvo ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถ อี วี สมัยใหม่หรืออาจจะเป็นเครื่องไฮบริดหรือ plug-in อะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในจีนกับยุโรป โอ้โหแค่อยู่ในสองพื้นที่นี้ก็เห็นแล้วครับว่าหนักนะเพราะอะไรฮะ ภาษีของทรัมป์ที่เล่นตอนนี้ที่กระทบกับวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยคืออะไรหนึ่งเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกามีผลตั้งแต่สามพฤษภาคมมาแล้วอันนี้ใช้แล้วอ่ะโดนไปเต็มๆถูกไหมฮะสองภาษีต่างตอบแทนภาษีต่างตอบแทนแต่ละประเทศก็สูงๆหนักๆกันทั้งนั้นนะครับสามในจีนเป็นไงฮะ นี่คุยกันลงมา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะถ้าไม่คุยกันเนี่ยโดนเก็บไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะและจีนและเป็นไงเป็นที่ตั้งของโรงงานวอลโว่อีกเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นส่งออกจากจีนก็โดนไปไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นถ้าถ้าไม่ได้คุยกันนะฮะแต่ตอนนี้ก็โดนไปเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังแพงอยู่ดีนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีต่างตอบแทนที่เก็บจีนบวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาแค่นี้ก็โดนไปเท่าไหร่แล้วฮะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แค่นี้ก็ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วและห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเทียบเท่าได้กับภาษีต่างตอบแทนที่ประกาศครั้งแรกเมื่อสองเมษายนอเมริกาเก็บจีนนั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เห็นไหมครับยังไม่มีอะไรที่มันจะลดลงมาเลยและแถมมีโรงงานอยู่ในยุโรปยุโรปก็จริงแต่ยุโรปตอนนี้เป็นไงฮะกำลังจะเจอการเก็บภาษีทั้งชิ้นส่วนรถยนต์และรถยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดไปและแถมยังจะเจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต่อเส้นตายเป็นวันที่เก้ากรกฎาคมนี่ก็เรื่องใหญ่ เห็นไหมฮะดังนั้นนักวิเคราะห์ก็เลยประเมินครับว่าวอลโว่เนี่ยเจ็บปวดเจ็บหนักที่สุดนะครับถ้าหากว่าเจอกรณีนี้ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีการปรับลดค่าใช้จ่ายด้วยการตัดลดทั้งพนักงานต่างๆออกเป็นจำนวนมากในขณะนี้นะครับ